สวัสดีครับอยู่กับช่องวุฒิเขมราฐนะครับ วันนี้พามาชม KOBELCO SK200 รุ่น8นะครับรุ่น8 Super นะครับคันนี้ เป็นรถของ ปั๊มน้ำมันยินดีเขมราฐนะครับ อาจารย์ ดำเป็นคนขับนะครับวันนี้ ก็รถแกก็เป็น ฮิโนเมกานะครับ ใช้เป็นหางโรเบตนะครับลาก อากาศก็ไม่ค่อยอำนวยเท่าไหร่นะครับเพราะนี่มันเป็น ครึ้มฟ้าครึ้มฝนหน่อยนะครับ ผ่านมาเจอพอดีนะครับเจอโดยบังเอิญนะครับผม ก็กำลังจะไปทำธุระที่ในตัวจังหวัดนะครับ <laughs> แมคโครกับสามชาเลยเดี๋ยวนี้ แน่นอนเลยอาจารย์ดำฮะ อาจารย์ดำนะครับ หรือน้องดำนะครับ สำหรับคันนี้ก็สภาพยังสวยอยู่นะครับชั่วโมงการบินก็ 13,000 กว่าชั่วโมงนะครับ ก็ถือได้ว่าเป็น ยังสวยอยู่นะครับ รักษารถได้ดีครับ สำหรับ รถของปั๊มน้ำมันยินดีเขมราฐนะครับ ล้างทุกครั้งที่ทำงานเสร็จนะครับ ฮิโนเมกานะฮะ หางโรเบตนะครับ ยินดีเขมราฐเองก็มีแมคโคร2คันนะครับมี SK200 รุ่น8 Super คันนี้แล้วก็ SK200 รุ่น10นะครับตัวใหม่ล่าสุดเลยนะ คันที่ว่าทำงานริมตลิ่ง ของ ริมตลิ่งที่อำเภอเขมราฐนะครับคันนั้นเคยไปถ่ายแล้วนะครับ สำหรับคันใหม่ของปั๊มน้ำมันยินดีเองนะครับ สำหรับคันนี้ก็สวยสดไม่แพ้กันนะครับ ถือว่า ยัง ใช้ได้นะครับ ยังเร็วยังแรงอยู่นะครับผม ยังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตามช่องวุฒิเขมราฐด้วยแล้วกันนะครับไว้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผม ก็ถือว่ายังเป็นมือใหม่อยู่นะครับเพราะ คนติดตามยังไม่ถึงพันเลยนะครับ ก็หวังว่าจะถึงพันซับในเร็วๆนี้นะครับผม ก็เป็นงานโยนดินนะครับ โยนดินงานเบาๆนะครับช่วงบ่ายๆน่าจะเสร็จนะครับ ก็โชคดีหน่อยนะครับผ่านมาเจอพอดี ก็รถทำงานอยู่บ้านเซเป็ดนะครับ เซเป็ด อำเภอตะการนะครับ ก็โดยรอบนะครับ ประมาณนี้นะครับ เสียงปั๊มหอนๆนะครับปั๊ม K3V นะครับรุ่นนี้ แดงดีไม่มีโหลดนะครับ ส่วนมากเขาไม่ค่อยรับจ้างนะครับ ทำงานของ ทาง ที่ตัวเองก็เหลือเฟือแล้วครับ ออกมาทำงานตัวเองโดยเฉพาะนะครับรถแมคโคร2คันนี้ วันนี้มาคนเดียวนะครับน้องดำนะครับ จัดแบบจวดๆให้ดูเลยนะครับ จัดเต็มอุ้ม ถือได้ว่าดินแบบนี้ดินลักษณะนี้นะครับ KOBELCO SK200 รุ่น8 Super คันนี้เขาชอบนะครับผมเพราะว่า เขาไม่ ชอบของแข็งนะครับ ชอบอะไรที่นิ่มๆนะครับสำหรับ KOBELCO เองนะครับ เป็นรถที่มีความเร็วสูงนะครับสำหรับรุ่นนี้ก็ได้รับความนิยมนะครับ แต่เรื่องสู้แข็งก็ไม่เท่าไหร่นะครับก็พอได้นะครับ เป็นงานดึงดินนะครับ ดึงดินนะฮะ ถ้า บ่ายโมงยังไม่เสร็จเดี๋ยวกลับมารีวิวให้ท่านผู้ชมได้รับชมอีกสักคลิปนะครับ เอาให้จุใจกันไปเลยนะครับสำหรับ KOBELCO SK200 รุ่น8 Super คันนี้นะครับ เดี๋ยวเดินไปฝั่งโน้นก่อนนะครับ โอ้ ใช้เป็นหางโรเบตนะครับเป็นหัวลากนะครับ ถือว่า สุดยอดครับ ของบริษัทนี้นะครับ ยินดีเขมราฐครับผม ชม KOBELCO SK200 รุ่น8 Super ต่อครับผม จัดจำหน่ายโดยบริษัทอาริยะนะฮะ ท่านไหนที่ชอบรถขุดรถดำนะครับก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์ด้วยนะครับผม ทางตัวผมเองก็จะ หาคลิป ใหม่ๆมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกัน ให้ต่อเนื่องนะครับผม ก็ยังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตามช่องวุฒิ เขมราฐด้วยเลยกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปกับ KOBELCO SK200 รุ่น8 Super นะครับผม ฝากกดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ